เมื่อกี้ สี่จุดศูนย์ ต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่น
เดี๋ยวฟังเราต้องฟังแกเป็นผู้ใหญ่เราต้องฟังกันหน่อย
ถ้าไม่ทำอ่ะ ได้ไหม ครับเหมือน สี่จุดศูนย์ จะสร้างเกษตรไปสู่การส่งออกจะต้องผลิตเยอะๆก็ต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆและถ้าไม่ใส่ล่ะ ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเยอะๆแมลงมันจะได้ไม่มีและถ้าไม่ใช้ล่ะ ครับจะต้องขายไปประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นและถ้าไม่ขายล่ะครับนี่ คือคำตอบที่จะบอกในห้านาทีนี้มันมีทางอยู่ครับที่ผมทำให้ดูมันที่เอากระทรวงเกษตรมาเพราะอะไรเพราะวันนี้กระทรวงเกษตรเอาแล้วล่ะทั้งกระทรวงด้วย มาเห็นกันจริงๆจังๆว่าผมมีที่หนึ่งไร่เนี่ยมันทำแบบนี้นะ ไม่ต้องไปขุดสระแบบนู้นแบบนั้นโอ้ลงทุนขุดไปขุดมามีแต่ลมไม่มีน้ำ แต่ของผมน่ะมีน้ำมีที่หนึ่งไร่สองไร่แค่ไอ้บ่อปลอกบ่อเดียวนั่นแหละ เหลือกินมันจะกินน้ำสักเท่าไหร่วะครับทำให้ดูเห็นชัดๆเลยไอ้ยาฆ่าแมลง มันจำเป็นจริงหรือ ผมบอกไม่จำเป็นแล้วทำไงได้ก็คุยกับแมลงซะมั่งสิครับแมลงคุยกันรู้เรื่องเพราะแมลงมีตั้งสองพวกพวกนิสัยดีก็พวกนิสัยดีก็รู้ให้จริงว่าไอ้เนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันนะมันนิสัยดีนะเอาไว้นะไอ้พวกนี้ตื่นเช้านะพวกไอ้พวกนิสัยไม่ดีไอ้พวกนี้ออกเย็นๆกลับดึกนะไอ้พวกนี้นิสัยไม่ดีนะก็ไล่มันไปซะครับเอาไอ้พวกเช้าๆไว้ แล้วก็ทำได้ที่สุดครับวันนี้ผมเลี้ยงกบ แมลงไม่ต้องไปฆ่าลองเลี้ยงกบดิ มันแดกเรียบนะครับไม่มีเหลือนะครับกลางคืนลองไปดูนะครับกินเกลี้ยงกินกินทั้งคืนทั้งคืนทั้งคืนน่ะ แมลงไม่พอกบกินหรอกแต่ไปล่อกบซะหมดครับเลี้ยงกบกินแมลงใช้ได้สองควันไฟนี่ก็ไล่แมลงได้ล้างน้ำเช้าเย็นก็ไล่แมลงได้สมุนไพรก็ไล่แมลงได้ไอ้สี่วิธีเนี่ยสำหรับที่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยมันใช้ได้จริง ไม่ต้องทำทั้งสี่แล้วแค่สองเท่านั้นแหละ ไอ้ปุ๋ยเคมีก็จะไปใช้ทำไม เรียนมาจากอาจารย์ยักษ์ เอ็น เท่าไหร่ พี เท่าไหร่ เค เท่าไหร่มีใครรู้บ้างล่ะปักปุ๊บไม่เห็นมันขึ้นมาเลย เอ็น เท่านั้น พี เท่านั้น เค เท่านั้นก็เห็น ใช้กันเรื่อยครับโง่หรือฉลาดก็ไม่รู้แต่ของฉันไม่ต้องครับอาจารย์ยักษ์บอกใส่ขี้อย่างเดียวขี้อย่างเดียวครับเอาขี้หมูขี้หมายกเว้นขี้เกียจขี้เมาครับใส่ใส่ไปงามทั้งนั้นเนี่ย แน่หรือไม่แน่ใส่ทุเรียนมีหนามทุกลูกเลยผมลองดูแล้วครับ <laughs> เอามาด้วย <laughs> อาจารย์ยักษ์ใส่พริกเผ็ดทุกเม็ดนะผมใส่มะนาวเปรี้ยวทุกลูกอีกครับไม่ใช่แค่นี้นะมันยังมีต่างหลายอย่างครับวิธีแก้ขาย มันจำเป็นต้องไปขายตลาดนู้นตลาดนี้ตลาดนั้นหรือ ไอ้ข้าวเปลือกมันเกียนละห้าพันเนี่ยจะไปขายมันทำไมเกียนห้าพัน แล้วขายใครอ่ะผมขายให้เป็ดนั่งคุยกับเป็ดทุกวันเฮ้ยมึงซื้อกูมั่งเปล่าว่าให้กูเกียนเท่าไหร่เป็ดมันบอกสามหมื่นพอไหมครับนั่นนะขนาดเป็ดนะมันลือสามหมื่นลงสีซื้อห้าพันจะไปขายมันทำไมขายให้